จิ๊บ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 อุ้ยอยากกินชีสอยากกินชีสจังเลยขอกินชีสหน่อยดีกว่า นี่มันกับดัก ใช่แล้วครับ เพราะนี่คือของเล่นที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ครับ Mouse Trap The Game หรือชื่อเป็นภาษาไทยที่ผมตั้งให้เองนะครับ เกมกับดักสุดหรรษา ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับใช่แล้วครับประมาณที่เห็นไปในตอนต้นวิดีโอนั่นแหละครับนี่ครับผมไม่เคยเห็นเหมือนกับดักหนูที่เป็นของจริงแบบนี้ครั้งแรกนะครับแต่คืออันเนี้ยมันเป็นของเล่นนะครับไม่ใช่ของจริงนะครับคือถ้าโดนมันก็ไม่ได้ว่าเจ็บหนักขนาดนั้นนะครับคือโดนมันก็แบบว่าแบบ แบบตกใจนิดหน่อยครับแต่ไม่เจ็บครับตรงนี้มันเป็นโฟมครับเขาทำ safe ไว้อย่างดีครับเพราะนี่คือของเล่นเด็กครับอ่า ตรงเนี้ยการเล่นมันชัดเจนเลยนะครับว่ามันเป็นกับดักใช่ไหมเพราะฉะนั้นการเล่นก็คือเราอย่าโดนกับดักแค่นั้นเองง่ายๆครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นของเล่นที่เล่นสนุกเล่นกันได้ในครอบครัวนะครับก็อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูตัวผลิตภัณฑ์ก่อนแล้วกันนะครับว่าเขามีให้ข้อมูลอะไรยังไงมาบ้างนะครับรอบกล่องเขามีบอกทุกอย่างเลยทั้งวิธีการเล่นทั้งรูปแบบการจัดเรียงเซตของอะไรเงี้ยมีหมดเลยนะครับมาเรามาดูรอบกล่องสินค้ากันก่อนนะครับนี่ครับ Mouse Trap The Game ครับเขาแนะนำว่าต้องเป็น ห้า ขวบขึ้นไปนะครับเล่นได้ตั้งแต่ สอง คนขึ้นไปเลยจะเล่นกี่คนก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่นะครับคือเกมเขาจะให้แผ่นชีสอย่างนี้มาครับเราต้องหยิบแผ่นชีสออกจากกับดักหนูนี้ซึ่งแผ่นชีสที่เขาให้มาเขาบอกว่าให้มาถึง สามสิบ แผ่นเลยครับนั่นแปลว่าก็เล่นหลายคนเลยสี่ ห้า หก คนยังได้เลย หก คนหยิบคนละ ห้า ได้เลยเห็นไหมครับเล่นได้หลายคนมากนะเป็นกิจกรรมในครอบครัวอันยอดเยี่ยมเลยนะครับก็มาดูด้านหลังครับนี่เขาจะมีวิธีการเล่นบอกอยู่ครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนะครับอันนี้เขาบอกว่าสามารถเลือกความยากได้ครับมันจะมีแท่นอยู่เดี๋ยวผมค่อยอธิบายตอนเห็นของแล้วกันนะแล้วก็วิธีการเล่นครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยผมศึกษาหมดแล้วเดี๋ยวอธิบายให้ฟังทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวเราดูลิงก์สินค้าก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับลิงก์สินค้าครับผมก็สั่งมาจากแอปช้อปปิ้งเนี่ยแหละครับราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะครับเฮ้ยถือว่าไม่แพงนะถ้าเทียบกับตัวของที่แบบเนี่ยมันก็เป็นเครื่องแบบที่ขนาดค่อนข้างใหญ่โตหน่อยนึงได้อย่างเงี้ยผมว่าก็ถือว่าราคาคุ้มค่านะกับร้อยกว่าบาทนะครับถ้าสนใจที่จะสั่งซื้อหรือไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ลิงก์ใต้วิดีโอของผมเลยนะครับเหมือนเดิมอย่างที่บอกไม่ต้องซื้อร้านนี้ก็ได้ครับเข้าไปแล้วดูด้านล่างก็ได้เผื่อมีร้านอื่นราคาถูกกว่าก็จัดไปเลยครับอ่ามาคราวนี้มาดูที่ตัวกับดักหนูของเราดีกว่านะครับอ่ามาครับนี่นะครับเมื่อเราซื้อมาหนึ่งกล่องครับจะได้ดังนี้ครับเป็นตัวกับดักหนูหนึ่งอันแล้วก็เป็นแผ่นชีสเนี่ยเยอะมากที่เขาบอกว่ามีถึงสามสิบแผ่นเลยนะครับตรงนี้คือชีสเขายังไม่ได้แกะออกมานะครับเมื่อกี้ผมแกะมาทดลองเล่นนิดหน่อยสักสองอันนี่นะครับนี่อ่านี่นะครับเราก็ต้องแกะชีสออกมาก่อนให้เยอะๆแล้วก็วางซ้อนกันเหมือนไพ่นี่หรอไหมตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยทำตอนทดลองเล่นให้ดูนะครับพร้อมกติกาด้วยเนาะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกับดักนี้ก่อนนะครับอ่ะนี่ครับสำหรับกับดักตัวนี้นะครับมันคือกับดักหนูครับเหมือนกับดักหนูแบบที่ว่ามันมาหยิบแล้วมันจะดีดมาอะไรประมาณนั้นน่ะนะครับอันนี้คือตอนเริ่มต้นมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับเมื่อเราจะเริ่มเล่นปุ๊บเราก็แค่เปิดตัวนี้ขึ้นไปครับจนมันดังแกรก พอแกรกปุ๊บก็แปลว่าพร้อมเล่นแล้วครับแล้วเราก็เอาชีสเนี่ยสมมติว่าแกะหมดแล้วนะใส่ใส่เป็นสำรับอย่างนี้ครับสิ่งที่จะทำให้เจ้าเนี่ยตีลงมานะครับก็คือกดลงกดตรงนี้ตีเห็นไหมครับ กับดึงมาครับดึงออกมาอย่างนี้ ก็ตีเห็นไหมครับมันจะมีสองแบบครับถ้าเรากดหรือดึงมันจะตีครับทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือหยิบให้มือเบาที่สุดครับหยิบชีสขึ้นมาจากตรงนี้โดยอย่าให้มันตีเราอ่ะพูดง่ายๆอ่าการแข่งกันสองคนนะครับซึ่งตรงนี้ก็เลือกความยากง่ายได้อีกครับนี่นี่นี่ตรงนี้ครับอันนี้เป็นปกติอ่ะคือที่มันกว้างใช่ไหมอันนี้อย่างงี้ โอ้ย สมมติเราใส่เงี้ยที่มันกว้างเห็นไหมครับเราก็สามารถเข้าไปหยิบได้ ไม่ง่ายเหมือนกันนะอ่ะสมมติว่ามันกว้างใช่ไหมครับตรงเนี้ยเราเพิ่มความยากอีกครับตรงนี้มีสามขีดเห็นไหมครับอันนี้คือแบบง่ายสุดครับเราสามารถเปิดออกมาได้อีกอ่ะระดับหนึ่งกึ้งเนี่ยมันจะมีล็อกอยู่กึ๊กเป็นหนึ่งนะครับสองกึ๊กสองและสามครับ เนี่ยแบบสามนี้ใครจะไปหยิบได้เนี่ยแบบเฮ้ยแบบยากสุดเลยนะ เห็นไหม อุ้ยเนี่ยโอ้ให้ไปหยิบได้ระดับนี้นะครับอ่ามีตัวนี้สามารถดึงมากั้นเพื่อเพิ่มความยากง่ายได้นะครับแต่ถ้าเริ่มต้นเล่นใหม่ๆแล้วก็เริ่มแบบง่ายสุดไปก่อนนะทดลองเล่นดูก่อนนะอะไรประมาณนี้นะครับและตามกติกาที่เขาเขียนข้างกล่องนะครับคือชีสมันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าเกิดเราเก็บได้ครบสิบอันครับมันจะสามารถต่อกลับเป็นรูปวงกลมแบบนี้ได้เลยอ่าซึ่งถ้าใครได้ครบจนต่อกลับเป็นรูปวงกลมแบบนี้จะได้คะแนนเพิ่มไปอีกด้วยครับเขาบอกอ่า ซึ่งผมก็เห็นความแตกต่างของการได้คะแนนตรงนี้เลยครับสมมติเราแข่งกับเพื่อนสามคนเราได้สิบเพื่อนได้เก้าได้แปดแล้วได้คะแนนเพิ่มเป็นสิบเอ็ดแล้วไงอ่ะมันก็ชนะอยู่ดีใช่ไหมผมก็งงมากเลยนะครับนี่แต่กติกาข้างล่างนี่เขาเขียนมาแบบนี้นะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมครับเพื่อต่อเป็นรูปวงกลมได้ก็จะได้โบนัสเพิ่มอีกหนึ่งคะแนนครับซึ่งผมก็รู้ว่าจะทำเพื่ออะไรได้คะแนนเพิ่มหนึ่งเป็นสิบเอ็ดเพื่อนได้สิบเท่ากันคะแนนเพิ่มหนึ่งสิบเอ็ดเท่ากันมันก็เท่ากันไหม งงครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาว่าอย่างนั้นก็ตามเข้าไปแล้วกันนะครับอ่ะมาทีนี้เรามาทดลองเล่นกันดูดีกว่าครับเดี๋ยวผมขอแกะแผ่นชีสตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับ เฮ้ยตรงนี้ครับมีชีสตรงนี้สี่สิบแผ่นไม่ใช่สามสิบนะครับเนี่ยครับบล็อกที่ใส่ชีสมาครับมีทั้งหมดสี่ชิ้นครับหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ชิ้นละสิบก็เป็นสี่สิบแผ่นนะครับวู้ชีสสี่สิบอันเลยนะครับมานี่แล้วก็เรียงเข้าไปครับเพื่อที่จะใส่เข้าไปในช่องนั้นนะครับแล้วก็จัดเรียงให้สวยงามครับแล้วใส่เข้าไปให้หมดเลยซึ่งตรงนี้แผ่นชีสมันมีสองด้านนะครับด้านนี้จะเป็นชีสรูๆอย่างนี้อีกด้านนึงจะเป็นเหมือนเค้กเค้กส้มอะไรอย่างนี้นะครับแล้วแต่เราเลยครับเราชอบด้านไหนก็ใส่ได้ครับอันนี้ไม่มีปัญหาครับอ่ามาลองดูครับเปิดปุ๊บแล้วก็ใส่เข้าไป อ่าโอ้อย่างนี้ตอนแรกก็ง่ายสิใช่ไหมล่ะอ่าเรามาทดลองเล่นกันครับสมมุติว่าผมเป็นคนเริ่มก่อนนะครับอ่าแล้วก็หยิบต้องหยิบด้วยความมือเบานะครับ อ่าอันแรกๆอ่ะมันง่ายครับมันสไลด์ออกมาได้นะครับมาอีกคนนึงผมเล่นแข่งกับเตแล้วกันมือขวาคนหนึ่งมือซ้ายคนหนึ่งครับต่อไปตาคนมือซ้ายครับอ่าปั๊บเห็นไหมแรกๆอ่ะแค่เอานิ้วสไลด์ออกมาได้เลยไม่ยากเห็นไหมอันแรกๆเหมือนแจกมากกว่าอ่ะแจกแจกก่อนปึ๊บอ่ะผมว่ามันจะเริ่มยากตอนที่มันลงไปต่ำกว่าระดับของถาดนะครับถ้าลงไปต่ำกว่าถาดเมื่อไหร่เรียบร้อยเลยครับมันต้องใช้การแบบหยิบขึ้นมานะแรกๆนี้ก็เนี่ยอย่างนี้ไปก่อนสลับกันเลยง่ายๆครับปั๊บ ทำไงก็ได้ครับให้มันหยิบออกมาได้นะครับปุ๊บอ่ะสไลด์ไป แล้วหยิบออกอ่าเห็นไหมครับซ้ายขวา มือซ้ายกับมือขวาเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วตรงเนี้ยคือมันเริ่มต่ำกว่าระดับฐานแล้วตรงเนี้ยผมว่าจะเริ่มยากแล้วเราต้องหาวิธีหยิบที่มันให้ได้ยังไงก็ได้อ่ะ ฮึบอ่ะ ฮึบอ่ะเอาแล้วเอาแล้วมือซ้ายทำซ้ายอ่าได้ ไป เฮ้ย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 ได้อ่า มือซ้ายนี่ก็ไม่ถนัดซะด้วยเนี่ย เฮ้ยโอ้ยเรียบร้อยเลยครับ ที่คือตรงนี้มันไม่ได้เร็วมากซึ่งตรงนี้ก็แปลกนะครับมันก็เป็นยางตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้มันเป็นยางนะครับไม่ใช่เหล็กแข็งๆนะเป็นยางแบบนิ่มๆโดนแล้วไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับแล้วมันก็ไม่ได้ตีแรงมากด้วยแต่มันมีความตกใจอ่ะนึกออกไหมพอเวลามันจะมันจะแบบอุ้ยชักมือหลบทุกทีเลยนะครับอ่าจะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะถ้าอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็นับแต้มกันครับใครได้แต้มมากกว่ากันนะฝั่งมือซ้ายก่อนครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับมือซ้ายได้เจ็ดแต้มครับส่วนทางมือขวานี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับได้แปดแต้มครับเพราะฉะนั้นมือขวาก็จะเป็นผู้ชนะครับ <laughs> มือซ้ายนี่คนแพ้โดนเชือดชึก <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับนี่นะครับของเล่นชิ้นใหม่ที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับ Mouse Trap The Game ครับ ตรงนี้เพื่อความสนุกนะครับผมว่าเราควรต้องหาคนมาเล่นด้วยครับถ้าเล่นคนเดียวมันก็แบบเฉยๆใช่ไหมเล่นกับมือซ้ายมือขวาเงี้ยเหรอมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับเอาจริงไม่ต้องตัวนี้หรอกของเล่นทุกอย่างนะครับเล่นหลายคนจะสนุกมากกว่าใช่ไหมล่ะสองคนสามคนสี่คนห้าคนยิ่งเล่นคนเยอะยิ่งสนุกครับมันจะมีการแบบเกกันทับกันแบบแซวกันอะไรแบบเฮ้ยกากว่ะเฮ้ยแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยว้ายว้ายว้ายแพ้คือมันเป็นการแบบเยอะๆแต่สนุกสนุกเล่นตลกกันนะครับเสียดายบ้านผมอยู่กันแค่สามคนซะด้วยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมชวนน้องเจ้าจันมาเล่นด้วยดีกว่านะครับเพราะเกมเนี้ยเขาบอกว่าตั้งแต่ห้าขวบขึ้นไปพอดีเป๊ะน้องเจ้าจันห้าขวบเลยครับอ่า เรียกว่าเป็นของเล่นที่ทำให้มีกิจกรรมในครอบครัวแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวผมจะแข่งกับน้องเจ้าจันให้ดูครับให้มันรู้กันไปว่าใครจะเป็นผู้ชนะอ๋อ มาครับมาได้ผู้เข้าแข่งขันแล้วครับแนะนำตัวหน่อยสิ
สวัสดีนะคะ วันนี้น้องชื่อน้องเจ้าจันนะคะ
จะมาแข่งกับป้าป๋าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปกติน้องกับป้าป๋าแข่งกันใครเป็นผู้ชนะคะเวลาเล่นเกมเฮ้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 
น้องค่ะ น้อง
จริงเหรอ เรามาดูกันว่าวันนี้น้องจะชนะป้าป๋าได้หรือเปล่ากับของเล่นใหม่อันนี้นะครับกับดักหนู อ่ามาใครเริ่มก่อน
เป่ายิ
มาเป่ายิงชุบ
งฉุบ เย่น้องแพ้ได้เริ่มก่อน
ฮะนี่คือกติกาของเราแพ้ได้ก่อนอ่ะตามนั้น <laughs> เอออย่างนี้ก็มีนะครับอ่า
ตาป๋า
อ่ะลืมอธิบายให้ทุกท่านฟังเราต้องผลัดกันหยิบคนละรอบนะใครหยิบได้ก็เอาออกมาวางไว้วางไว้แต่ถ้าใครหยิบแล้วมันดีดปุ๊บแล้วก็วางกลับไปนะแล้วก็เปิดใหม่ตาคนต่อไปเลยอย่างนี้โอเคนะอ่ามาอ่าน้องหยิบแล้วเหรอรีบจังรีบจัง
หยิบตอนเป่ายิงฉุบเสร็จ
โอ้โหรีบจริงๆเลยมา อ่า อ่า ดูนะครับว่าผมสามสิบกับน้องอาจารย์ห้าขวบใครจะเป็นผู้ชนะในเกมเดี๋ยวดิใจเย็นใจเย็นทีละคน แรกๆนี่ยังง่ายอยู่ครับต้องไปหลังๆเดี๋ยวจะรู้กัน เฮ้ยเฮ้ยหยิบจะมาหยิบสองแผ่นนะเอากลับไปกลับไป
ครับ
อ่าอ่าไม่ต้องไปไว้แหละไปไว้แหละไปไว้แหละขอบคุณมาก อ่ะแต่น้องต่อ ฮะ หยิบยังไงอะน้ำไส้แล้วเฮ้ยผมจะมือเข้าไปหยิบยังไงเนี่ยอ่า เนี่ยคือมันต่ำกว่าระดับชั้นตรงนี้แล้วครับผมหยิบยากกันเนี่ย เฮ้ย ด้วยความที่มันเป็นเด็กอะมือก็เข้าไปหยิบได้อะแล้วบอกมือผมใหญ่ผมเข้าร่องไปหยิบอย่างนี้ไม่ได้อะต้องรูดออกมาอย่างเดียวอะ รูดออกมาแล้วก็เสี่ยงที่จะกดเหลือเกินอ่า โอ้ความได้เปรียบของเด็กครับตรงนี้โอ้ยอย่างนี้ผู้ใหญ่แพ้เด็กแน่นอนเลยครับอ้าวเรียบร้อยอันนี้น้องก็ต้องข้ามตาน้องไปแต่ป้าป๋าหยิบต่ออย่างนี้อ่า ในเงินจนได้หมดแผ่นนี่แหละอึ๊บไป เฮ้ย เด็ก เฮ้ยโอ้ยโดนนะแต่น้อง โอ้เนี่ย ไม่เห็นไหมครับแต่ก็สามารถเอานิ้วสอดเข้าไปหยิบได้อะผมผมทำไม่ได้อะโอ้ ได้เปรียบมาได้เปรียบเอาแล้วทำไงดี ไอ้ยา จะเป็นเด็กอีกแล้ววะเนี่ย
เห็นไหมนี่น้องใช้นิ้วโป้งแหย่ๆเข้าไปหยิบ
นิ้วโป้งแย่ๆเอามั่งเอามั่งทำตามเด็กครับนิ้วโป้งแย่ๆ ไอ้ยา ตาน้อง ดูสิตอนนี้มันแบบรูดไม่ขึ้นแล้วมันติดเนี่ยขึ้นมาอ่าได้ ฮู้ เสร็จป่ะป๋า เอ้ยโอ้แสดงว่าแผ่นนี้เริ่มยากแล้วครับน่าจะใกล้ๆหมดแล้ว เฮ้ยได้อีกเหรอ หุยหุยติดนิ้วนี่แอบเอากาวทานิ้วดีกว่านี่นี่ง่ายๆนี่ <laughs> โอ้ มา โอ้ โห โอ้โหโอ้ยเฮ้ยทำไมมันยากแล้วอ่ะ ไอ้ ไอ้โอ้ยเฮ้ยแผ่นนี้เริ่มยากแล้วครับเดี๋ยวต้องใช้ความเร็วดูนะหนึ่งสองสาม เฮ้ยไม่ได้ โอ้ โอ้โหเอา อ่าได้ yes โอ้โหโอ้โหโอ้โหแทบจะเข้าไปสิงในเครื่องนะลูก นี่ให้ดูเราลูดมาอย่างงี้ อ่ามันจะพอได้ เฮ้ยเอาเฮ้ยได้เฉยอะไรเนี่ย โอ้ยอ๋อแผ่นสุดท้ายแล้วเนี่ย เฮ้ยว้าว เรียบร้อยหมดโอ้ มาทีนี้อยู่ที่การนับแต้มนะครับมาดูกันว่าได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดน้องยี่สิบเอ็ดเอง
ไอ้ยา อ่าน้องจันได้กี่แต้มนะคะ
ยี่สิบเอ็ดแต้มค่ะ
นี่น้องจันยี่สิบเอ็ดผมได้สิบเก้าครับแพ้ไปสองแต้มเพราะฉะนั้นผู้ชนะในวันนี้ได้แก่
น้องเจ้าจ้า
เย้ โอ้แสดงว่าพูดจริงนะเนี่ยน้องชนะป้าป๋าตลอดทุกครั้งเลยเหรอในเล่นเกมเนี่ยฟุกแน่ฟุกแน่เลยเดี๋ยวป้าป๋าแอบฝึกก่อนเขาหน้าป้าป๋าชนะน้องแน่โอเคป่ะอ่าอันนี้ก็ขอบอกให้น้องจันครับเอาไปเล่นได้เลยครับเป็นของเล่นของน้องจันไปเลยครับเย้วู้ กลัวไหมเวลามันดีดมาเนี่ยปึ๊บ
เออไม่กลัว
จริงเหรอไหนลองเอานิ้ววางให้ดูซิเวลาดีดมา เฮ้ยพวกเจ็บไหมเฮ้ย
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเออไม่เจ็บเดี๋ยวมันของเล่นเด็กไอ้ตรงนี้มันเป็นนิ่มๆใช่ไหมแต่ตกใจไหม
ไม่เจ็บ
จริงเหรอเข้าไปตกใจอยู่แล้วเวลามันดีดนี่ชักนิ้วหลบทุกทีเลยเห็นไหมครับขนาดเล่นแค่สองคนยังสนุกเลยยังลุ้นยังตื่นเต้นเลยนะครับถ้าเล่นกันสาม สี่ ห้า หกคนนี่มันแน่นอนครับบันเทิงสุดๆแน่นอนเลยครับอ่านี่ครับประมาณนี้ครับการเล่น Mouse Trap The Game ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะตรงนี้ผมอยากจะลองแบบยากดูหน่อยนะครับนี่คือตรงนี้ที่ผมบอกปรับได้นะครับเราลองปรับแบบระดับหนึ่งประมาณนี้ใช่ไหมสองแล้วก็สามแบบสุดเลยนี่เท่านี้สุดอ่ะเราลองดูครับว่าถ้าเกิดแบบยากสุดอย่างเงี้ยมันจะพอดึงได้ไหมนะครับแต่ว่าอันต้นๆน่ะมันง่ายเนี่ยต้นๆคือเราสามารถสไลด์ออกข้างได้ใช่ไหมเราเอาต้นๆออกไปก่อนเนาะเอาแบบให้มันลงไปต่ำกว่ากระบะแล้วแล้วกันอ่ะประมาณนี้ครับถ้ามันเริ่มต่ำกว่ากระบะแล้วเนี่ยโอ้เราทำท่ายากแล้วอ่ะดูนะครับถ้าอย่างนี้โอ้โหเฮ้ยมันยากจริงๆนะแต่ปกติอะถ้าเกิดปิดหมดใช่ไหมเรายังเอามือเข้าไปรูดออกมาได้ใช่ไหมครับนี่เมื่อพอเปิดอย่างนี้เนี่ย ดูดิเราจะรูดยังไงครับเราไม่สามารถรูดได้เลยอ่ะโอ้โหผมหยิบไงเนี่ยอึ๊บเอ้ยพอได้อยู่มีได้แต่ออกข้างอย่างเดียวเลยนะครับผมว่าเอาลงล่างแบบโอ้โห โอ้ต้องหยิบอย่างนี้ต้องแบบใช้การเกี่ยวขึ้นมาครับเกี่ยวขึ้นมาแล้วหยิบ ออกอะไรแผ่นดูเอาเป็นลากๆเลยโอ้ โหยากมันเกี่ยวไงเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเนี่ยเฮ้ยยากจริงครับอู้ถ้าจะเล่นให้สนุกนะปรับแบบยากสุดอย่างนี้เลยมันแบบท้าทายมากอ่ะอันนี้ผมจะออกได้ไหมเนี่ย ต้องแนวนี้เหรอ ถ้าแนวนี้ไม่ได้เพราะว่าเหมือนเรานิ้วคืออย่างเงี้ยมันก็ค้ำให้ลงครับเราต้องไปแนวนู้น อ่าเพื่อให้มือไม่ค้ำ อ่ามันมีทริคของมันอยู่อย่างงี้โอ้ยก็โดนอยู่ดี <laughs> เออไปปรับระดับเล่นได้ครับเริ่มแรกก็เล่นอย่างนี้ก่อนให้พอรู้จังหวะพอได้แล้วก็ค่อยๆกระดับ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 ขึ้นมานะครับโอเค
The next day.
อ่ะทีนี้ตรงนี้ครับผมได้ทดลองเล่นกับลูกมาหลายครั้งครับพอจะจับได้ครับวิธีการเอาออกครับจริงๆมันมีแค่สองแบบเท่านั้นแหละหนึ่งก็คือเอานิ้วจับไปแล้วก็ลูดขึ้นมา อ่าอย่างนี้ครับแต่การลูดแบบนี้บางทีมันจะชอบชนตรงขอบครับตรงขอบมันนูนกับปกติเล็กน้อยบางทีมันจะชนตรงเนี้ยกึกกึกเราไม่ออกนะครับมันจะพลาดไปกดโดนได้ใช่ไหมแต่ถ้าบางครั้งเราลูดได้จังหวะครับมันก็จะออกมาเลยอย่างนี้อ่านี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับวิธีที่สองก็คือเกี่ยวขึ้นครับเนี่ยเราต้องสอดนิ้วเข้าไปอย่างนี้ เกี่ยวขึ้นอ่าให้ก็ดึงออกอะไรอย่างนี้ครับส่วนมากนี่ก็ใช้แค่สองวิธีนี่แหละรูดออกมากับเกี่ยวออกครับแต่อย่างเมื่อกี้ที่บอกถ้าเกิดเราเล่นแบบยากสุดอะเราไม่สามารถเอานิ้วเข้าไปรูดได้แล้วติดอ่าต้องเกี่ยวขึ้นอย่างเดียวซึ่งเกี่ยวขึ้นก็ควรต้องเกี่ยวด้านนี้ด้วยนะมันจะได้นะพอเกี่ยวได้เห็นไหมถ้าเราเกี่ยวด้านนี้นะเนี่ยเราสอดนิ้วเข้าไปเกี่ยวครับ เนี่ยมันจะไปล้างข้างนอกนะครับอ่าอันนี้ไปปรับใช้กันเอาเองนะครับผมบอกซื้อให้เล็กน้อยอย่างนี้เผื่อเพื่อนๆซื้อไปแล้วเอาไปแข่งกับเพื่อนนะครับ นี่นะครับก็คืออีกหนึ่งของเล่นสุดเฟี้ยวที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับถ้าสนใจจะสั่งซื้อผมก็ให้ลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับนี่ราคาไม่ถึงสองร้อย ร้อยกว่าบาทเท่านั้นครับเทียบกับตัวสินค้าแล้วเนี่ยผมถือว่าคุ้มค่านะวัสดุอุปกรณ์งานอะไรเขาใช้ได้นะครับไม่ได้ว่าของกระล่องก้องแก้งก๊อกแก๊กนะครับราคาแค่ไม่ถึงสองร้อยได้ขนาดนี้ผมว่าใช้ได้เลยนะครับยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อไปเล่นหรือว่าเคยมีเล่นอยู่แล้วนะครับก็มาเขียนคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับจะได้เป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆคนอื่นนะครับเผื่อมีใครคิดที่อยากจะซื้ออยู่ปุ๊บมาดูวิดีโอแล้วก็ดูคอมเมนต์จะได้แบบเออตัดสินใจได้ว่าซื้อหรือไม่ซื้อดีอะไรประมาณนี้นะครับนี่นะครับคือการรีวิวของเจ๋งๆในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับเพราะผมลงวิดีโอใหม่ทุกวันครับผมจะมีของเฟี้ยวๆแบบนี้มีวิดีโอการพิสูจน์จาก TikTok หรือว่าการทดลองวิทยาศาสตร์แปลกๆหรือว่าสอนพับกระดาษอู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับวันนี้ขอตัวไปกินชีสก่อนนะครับได้ชีสมาเต็มกระบุงเลยครับ ไปนะครับสวัสดีครับเฮ้ยเพื่อเอาชนะความกลัวมันไม่ได้นี่ยังไงแบบว่ามันตีก็ต้องหลบอยู่ดีมันมันไม่กล้าที่จะให้โดนนะ <laughs>